สวัสดีค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศได้พามาทำบุญเด้อจ้ะขอโศกขอพร อยู่วัดหลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะ
ปกติก็ได้มากราบมาไหว้ วัดหลวงปู่สวง
นี่นี่นี่
แขกเยอะมาก
เขียน
บรรยากาศรอบนอกกัน เด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยมา อ๋อพี่บ่ซื้อเสื้อบ่
ที่ระลึกหลวงปู่สวง
นี่นี่ก็จะโทษลองมึงนะ
มีร้านขายเสื้อที่ระลึก โอ้คนหลายครับแม่พิมพ์ นี่แม่พิมพ์แม่พิมพ์อันกับ แม่ตันเฮากำลังสิไป คารวะขอโชคขอลาภกับปู่เฮา เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟ้าไปเพิ่นยังยังเต็มอยู่เดี๋ยวเพิ่นลงมากันเฮาจังไป
ไม่ออกนอกตัว คุณยายคุณยายถูกแล้วเออนั่นแหละอย่างนั้นนะคะ
นี่ล่ะ
ข้างบนเนี่ยหนาวก็หนาวมาก ร้อนก็ร้อนมาก
จ้ะ มาบ้านนี้เพิ่นออกไปแล้วเขาขึ้นไป
ขอพรนะคะมาใหม่ก็ขยับมาข้างในนะคะขยับมา
ถ่ายทำไว้ลูก หลอด
เนี่ย
ข้างในเลยนะคะมาทำพิธีพร้อมกันนะคะมาทำพิธีพร้อมกันนะคะจะได้ไม่เสียเวลาท่านเองนะคะ
นี่บรรยากาศ ข้างในครับ
เดี๋ยวถ้าหลวงพ่อท่านมาทำพิธีกับกัมพูชามันจะเสียเวลาเราเองนะคะเพราะท่านอาจจะทำนานนิดนึงหลวงปู่จะได้เมตตา ท่านใดมาถึงใหม่นะคะกราบปู่สามครั้งเดี๋ยวมาทำพิธีเดี๋ยวมาทำพิธีนะคะกราบปู่นอบน้อมแด่หลวงปู่ก่อนแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ
นี่ พระอาทิตย์กับแม่พิมพ์ กำลังมา
ให้พนมมือขึ้นนะคะสิบนิ้วขอพรปู่ได้เช่นกันนะคะหลวงปู่เมตตาลูกหลานทุกท่านนะคะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะเพื่อนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเชิญค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
บรรยากาศนะครับ
อะระหะโต
หลวงปู่สวง
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ต่อไปนะคะกล่าวคำนมัสการหลวงปู่นะปู่เลยนะคะท่านใดที่เสร็จแล้วขอพรเสร็จทำทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินลอดสังขารปู่ได้เลยนะคะ
บรรยากาศนะครับ
เอาเอาไปด้วย
พออาทิตย์ก็แม่พิมพ์ เดี๋ยวรอด
เอาขันห้าขันแปดวางเลยค่ะเสร็จพิธีแล้วก็วางขันห้าขันแปดเดินลอดใต้สังขารปู่ให้เดินแค่หนึ่งรอบนะคะเดินออกด้านทิศตะวันตกนะคะขออภัยในความไม่สะดวกนะคะวันนี้ท่านใดที่ยังไม่ทำพิธีเดินเข้ามาเลยขยับเข้ามาเลยค่ะ
หลวงปู่สวงครับ
ถ่ายรูปได้นะคะจะติดใครไปมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะเราเป็นพี่น้องกันนะคะ ทุกท่านเป็นพี่น้องกันทุกคนนะคะ
ขออาทิตย์มาขอโศก ขอพรกับแม่พิมพ์
เอาขยับไปค่ะเอาขยับไป
เจ็บปวดมันได้ไก่ช่วงให้เศร้าเด้อป่วย ลูกเต้าเจ็บปวดมันได้ไก่ช่วงให้เศร้า
ด้านซ้ายด้านขวาเดินได้ค่ะเข้ามาเลย
นี่แหละปวดหลังให้มันเศร้าในเด้อปูเอ้ยเหยียบให้มันตรงๆเที่ยงๆให้แน่นี่หลัง
ใส่ของถอดของเข้ามาเลยนะคะ รอนะคะถ้าหลวงพ่อเสร็จพิธีแล้วหลวงพ่อทำพิธีนานนะคะท่านจะไม่ให้
ปูเอ้ย มัน ปวดหลังนี่ให้มันเศร้า
นะคะจะเข้าได้เฉพาะหลวงพ่อกับคนกัมพูชาเท่านั้นนะคะไม่งั้นไม่ต้องรอเลยนะคะเข้ามาได้เข้ามาก่อนนะคะมาทำพิธีก่ไหนคะท่านฉันข้าวเสร็จท่านจะรีบมาทำพิธีนะคะเสียเวลาท่านเอง
เจ็บปวดไหนไก่เศร้าเด้อปูเด้ อ
ค่ะก็ได้บรรยากาศพาไปขอโชคเนาะค่ะพ่ออุทิศเนาะ
อืมนี่แหละพออาทิตย์ไปขอ ขอน้ำปู
เพราะว่าเลขตัวนี้พ่ออุทิศฝันว่ายกงัวขึ้นรถแม่นบ่จ้ะ
แม่น
พ่ออุทิศก็ซื้อคักซื้อแน่เนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าก็ ก็ว่ามันสิออกงวดนี่ล่ะแม่พิมพ์ สี่หกกับหนึ่งหกหกหนึ่งนี่สี่หกหกสี่นี่ ไปขอปูไว้แล้ว
ไปวัดหลวงปู่สวงก็ได้พากันไปลอดไปทำบุญเด้อจ้ะ
อืม
เอฟ ซี ไป ปล่อยโคกระบืออีหยังก่อนล่ะ
ไป
ไปทำบุญนำเพิ่นเนาะ
ทำบุญ
ทำบุญ
เฮ็ดเบิดสุอย่าง
ซอยเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเลยจ้ะ
เบิดสุอย่างสุแนวเลยได้ไปลอด หลวงปู่สวงให้เพิ่นเหยียบให้มาบอกตัวนี้ว่าซื้อเอาเด้องวดนี้เพิ่นว่าจั่งสิแม่พิมพ์
ไปขอว่าให้ออกตัวนี้แม่นบ่
อืม
สี่หก หนึ่งหกเด้อจ้ะเลขพ่ออุทิศเด้อจ้ะ
มีมีมีสองคู่นี่แหละแม่พิมพ์
จ้ะ งวดที่แล้วก็ซื้อเนาะแต่ว่างวดนี้ก็ไปหนึ่งหกจ้ะ เอฟ ซี เพราะว่าอันผู้ใดได้ไปรอดนี่ก็ถือว่าโชคดีเนาะเพราะที่นอกกลับมากะ
ห่วยจังว่าก็ไข่แน่เด้ล่ะแม่พิมพ์ไข่แน่
บ่เจ็บหลังบ่เจ็บแอว
หมื่นเสื่อนอยู่
อันใดที่ว่าของข้างสิปัดเป่าออกจ้ะปู่เพิ่นจะดีอยู่ดอก ผู้อื่นน่ะเพิ่นได้รอดครั้งเดียวแต่พอที่แม่พิมพ์นี่สามครบเลยจ้ะสามครั้งเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นให้กันอันขอเพิ่นรอดครบสามรอบจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ
นี่ล่ะสี่หกกับหกกับหนึ่งหกหกหนึ่งสี่หกหกสี่
ฝันว่าอันเอางัวน้อยขึ้นรถมันก็ออกเลข เลขรถแม่นบ่
เลขรถเลขรถสามหกศูนย์ก็จังว่าได้ยิ้มนั่นล่ะบานมันยังอันนี้บานนี่
ตัวนี้ก็เลยไปขออีกว่าให้ออก
ขออีกขออีกให้ออก
จ้ะ ให้ออกเด้อจ้ะ
จ้ะ
นี่ล่ะจ้ะที่กระเบิง หามักน้ำกันเพราะอุทิศจัดหนักแล้วเลขตัวนี้ เรานำเลขเราอยู่จ้ะ
ลงอยู่แต่ว่าฮ้อน หยังเนอกบาดนี่เนาะพากันหาหยังเนอกบาดนี่ พ่อกับลูกหาหยังล่ะ
น้ำมันคือ คือแบบคือกันเลย เอาน้ำสักทีใส่ใส่น้ำสักทีไปเป็น
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่พ่อเฮาทำไมพิมพ์อยู่ไสนี่วัดใดนี่ โอ้เพิ่นคือได้มาหลวงวัดหลวงปู่สวงเสียเนาะ
โอ้ แอคชั่นเลย
นั่นเขาถ้าไปทำบุญนะใช่โคตร
มาแม่ยาย
เดี๋ยวได้ เอฟ ซี สิพาแม่พิมพ์เพิ่นสิซื้องัวอันไปเลี้ยงว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นสิไปโอ้ไทยบอกนึกว่าเพิ่นสิไปซื้องัว แม่พิมพ์ ว่าสิซื้องัวนำหลวงปู่สวงไปเลี้ยง ฮะ นี่ว่าพิมพ์ เป็นเจ้าภาพมูลนิธิอันอยู่วัดหลวงปู่สวงเนาะนี่เนาะเป็นเจ้าภาพไถ่ชีวิตโคกระบือ เด้อ เอฟ ซี เพิ่นมีรถรับส่งเรียบร้อย จ้ะ บ่ยากเลยอยู่นี่
ซอยชีวิตซอยกันแล้วก็ให้ชีวิตเฮาเจริญเจริญพ่อโคเอ้ย ยังก็ให้สำเร็จทุกอย่างรวยรวยทุกคน
នៅពីអន្លង់វែងសូមនិមន្តមកណាជុំអង្គនៅនឹងហើយសាលាធំកណានៅរោងខាងត្បូងសាលាធំហើយញោមញាតិផងដែរអញ្ជើញមកជួបជុំគ្នាមកដើម្បីយើងនឹងបានធ្វើនៅខាងក្រោមនោះច្រើនទៀតណាការរៀបចំ
นี่พอที่จะได้มาทำบุญ
ហើយ វិសាខបូជាណានៅ
อยู่วัดหลวงปู่สวงครับ
នឹង អន្លង់វែង យើងណាចឹងទេបើសិនជាយើងក្របានជុំគ្នាយើងក៏ក្របានទៅចុះត្រឡប់ទៅវិញហើយយើងឆាប់បានមកជុំគ្នាមកយើងនឹងបានធ្វើកិច្ចឲ្យចប់សព្វគ្រប់ណាចុះវិញរៀបរយការងារណារៀងខ្លួន
บรรยากาศรอบๆวัดเด้อ
ណាសូម រដ្ឋនិមន្តណាមកគង់នៅ
พอที่มาลูกไหม
อืม
ลูกพอที่ ลูกไหม
อืม คลองไง เอาลองลบดูไหมพิมพ์ ขอพรให้ให้สำเร็จได้ไหมพิมพ์ ห่วยว่ามันสิมีโศกไงหรือบ่ นี่ครับบรรยากาศ วัดหลวงปู่สวง พี่น้องเข้ามาหลายครับ พอที่ก็ได้มากราบมาไหว้ วัดหลวงปู่สวง ค่ะ จ้า ครับ นี่พี่มันนี่ ถอยอีกนิดหน่อยถอยอีกนิดหน่อยนี่เห็นบ่เก้าอี้เห็นบ่เก้าอี้ทั้งหลังนี่เห็นบ่นี่ อ่า ยื่นออกมาออกมายืนนี่เพิ่นเพิ่นยืนไว้ให้เฮ็ดนี่เออนี่ล่ะนี่ล่ะเออนั่นล่ะถูกต้อง นั่นเห็นบ่ข้างห่วยๆใส่ละหั่น อืม
ห่อนติ
ยืนอยู่ไกลๆนี่ล่ะเพิ่นสิเอามาเดมาดอก อ่ะ
แม่สา
เพิ่นยำอยู่เพิ่นยำหวีบักใหญ่นึงมื้อนึงหั่นน่ะ อ่ะ
กินหลายกันแน่นท้องมันคือกันนะ
มีคนให้
เชิญชมนะครับเด้อใส่แหวนกำไรกรอบพระครับผม
ไอ้พี่มันอันเลี้ยงสร้างจะได้
ใส่มงคลนะครับผู้แขวนเงินแขวนคำพี่น้อง
โตโตสร้างช้าง คือบ่ย้อนให้ลูกคนแน่
ได้ล่ะตัวเลขเพิ่น
เดี๋ยวเพนยางมากเกินอย่าฟ้าวใจเย็น มันห่วงลูก ย้อนย้อนให้ลูกก็ได้ จ้ะ
ค่ะพ่ออุทิศก็ได้ไปขอเลขอยู่วัดหลวงปู่สวง ขอให้เลขออกตัวนี้แล้วจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นฝันนั่นล่ะจ้ะหกหนึ่งสี่นี่ล่ะจ้ะเพิ่นฝัน เห็นเลขทองงัวแดงจึงครึง หามงัวน้อยขึ้นรถ ขั้นสามหกศูนย์ก็ออกศูนย์หกหกศูนย์รถเพิ่นจ้ะ แต่ว่านี่ก็ไปขอให้ออก ตัวที่เพิ่นฝันนี่ล่ะจ้ะบ่เกินสองงวดเลขพระอุทิศนั่น สี่หกหนึ่งหกจ้ะ ก็ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะมื้อนี้ก็ทำบุญไปขอพรไปลอดใต้ หลวงปู่สวง ให้เพิ่นปัดเป่าออกเนาะค่ะอันใดบ่ดีก็ได้อันใดมีโชคมีลาภให้ปู่ ซอยอยู่ใส่สุขใส่ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ